แข้งเป้าหมายปีศาจแดงอ่อยแรงมากอยากย้ายซบซัมเมอร์นี้ กาเซตาเดโลสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีตีข่าวโซฟียานอัมราบัตกองกลางของฟิออเรนตินาในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีพร้อมที่จะย้ายมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังได้ร่วมงานกับเอริก เทน ฮากอีกครั้ง กองกลางทีมชาติโมร็อกโกโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในศึกฟุตบอลโลก 2022 ชุดคว้าอันดับ 4 และต้องการอยากเล่นให้กับทีมที่ได้สิทธิ์ลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023-24 โดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเป้าหมายโดยค่าตัวน่าจะอยู่ที่ราว 30 ล้านยูโรสำหรับอัมราบัตย้ายมาซบฟิโอเรนติน่าตั้งแต่ปี 2020 ลงสนามไป 107 เกมยิง 1 ประตู 1 แอสซิสต์ ทั้งนี้เจ้าตัวยังเหลือสัญญากับทีมจนถึงปี 2024 พร้อมต่อสัญญาได้อีก 12 เดือน